สวัสดีครับเรียนจีนพื้นฐานกับครูอาสานะครับกับผมหยางปังหยินนะครับตามคําเรียกร้องของเพื่อนๆและน้องๆทุกๆคนที่เรียนใน Ti t t o อกนะครับว่าอยากให้คุูอย่างสอนในเรื่องของการแนะนําตัวเองในฉบับเวอร์ชั่นเต็มนะครับเพราะว่าใน t i k t o อกเราเรียนได้แค่5นาทีแค่นั้นเองนะครับเรามาดูกันนะครับอันนี้จะอยู่ในชีตไฟล์ PDF ที่คุูอย่างได้ขายกับพวกเราไปนะในบทที่2นะฮะเราสามารถดูตามไปด้วยนะครับ หนีหอ่อสวัสดีหนีหอ่อสวัสดีนะครับคนจีนเวลาเราทักทายนะฮะเราต้องบอกว่าสวัสดีเขาเรียกว่าหนีหอ่อนะหนีห่อคือสวัสดีนะฮะหนีตัวเดียวแปลว่าเธอหอ่อเปราว่าดีนะหนีหอ่อเธอดีก็คือสวัสดีนั่นเองนะครับแต่หลายครั้งที่เราเคยได้ยินคนจีนพูดเขาเขาว่าต้าเจียหอ่อสวัสดีทุกคนต้าเจ้า่ทุกคนหอ่อดีนะฮะ 大家好สวัสดีทุกคนนั่นเองนะครับกรณีนี้เขาบอกสวัสดีแค่เธอคนเดียวคือหนีหอสวัสดีนะสวัสดีคือเราใช้คุยกับเธอคนเดียวนะฮะหนีหอนะครับลองดูนะครับฉงเว่ยหน,นีเจ้าชมมื่ออะไรลูกคนถามหน่อยคุณชื่ออะไรครับหรือว่าคุณชื่ออะไรคะนะครับฉงเว่ยหน,นีเจ้า 什么名字รบกวนถามหน่อยคุณชื่ออะไรหรือครับนะครับชิงเว่นนะครับแปลว่ารบกวนถามหน่อยนะครับชิงเป็นการบอกว่าเชิญใช่ไหมใช่ถูกต้องปกติว่าชิงแปลว่าเชิญหรือขอความกรุณาเป็นภาษาอังกฤษเรียกว่า please นั่นเองนะฮะเวนตัวนี้แปลว่าถามรวมกันฮนะชิงเว่นคือรบกวนถามหน่อยขอถามหน่อยครับ นะครับมันเป็นคําพูดที่สุภาพเหมือนภาษาอังกฤษก่อนที่เราจะถามในฝรั่งเราต้อง excuse me นะครับดังนั้นฉิงเว่นตัวนี้แปลว่ารบกวนถามหน่อยนะครับทุกครั้งที่เราจะถามอะไรสักอย่างหนึ่งเราต้องบอกว่าฉิงเว่ยนะครับเป็นคําพูดที่มีมารยาและสุภาพฉิงเว่ยนะครับ你叫什ตัวนี้ตัวเดียวแปลว่าเรียกหลายคนเข้าใจผิดว่าเจ้าแปลว่าชื่อไม่ใช่นะครับเจ้าแปลว่าเรียกซึ่งเดี๋ยว ตอนต่อไปเดี๋ยวคูหอย่างกำลังจะสอนต่อไปว่าเชี่ยวแปลว่าเรียกยังไงเดี๋ยวเสร็จจากนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ什么แปลว่าอะไร什么แปลว่าอะไร名字แปลว่าชื่อสีเขียวตัวนี้ต่างหากล่ะที่แปลว่าชื่อ名字แปลว่าชื่อนะฮะ名字แปลว่าชื่อนะครับการถามชื่อในภาษาจีนนั้นเราสามารถถามได้สองแบบพวกเราทุกท่านฟังดีๆนะครับการถามชื่อในภาษาจีนนั้นถามได้สองแบบ ฉบับสั้นกับฉบับเต็มนะครับฉบับสั้นก็คือถามว่าเธอเรียกว่าอะไรหรออ๋อฉันเรียกว่าสลาวุธเธอล่าอ๋อฉันเรียกว่าสมหญิงเขาถามว่าเธอเรียกว่าอะไรอันนี้กรณีแบบสั้นๆน,นะครับก็คือหนีเจ้าฉะมะเธอเรียกว่าอะไรหรอหนีเจ้าฉะมเธอเรียกว่าอะไรหรอแบบที่สองคือฉบับเต็มเติมคําว่าชื่อไปด้วยหนีเจ้าฉะมาช เธอเรียกว่าอะไรชื่อหรอชื่อของเธอเรียกว่าอะไร你叫什么เธอเรียกว่าอะไร名字ชื่อก็แปลเป็นภาษาไทยก็เหมือนกลับมาชื่อของเธอเนี่ยเรียกว่าอะไรคุณชื่ออะไรนั่นเองนะครับคุณชื่ออะไร你叫什么名字ทำไมต้องมีคําว่าเรียกล่ะกริยาไงฮะต้องมีกิริยาไปช่วยมันนะครับี มี什么ไม่ได้หรเธอชื่ออะไรไง่เธอมีสิ่อชื่ออะไร什么ไ,ไม่ได้เลยครับไม่ได้ต้องมีกิริยาไปช่วยนะเธอเธอเรียกอะไรชื่อชื่อของเธอเรียกว่าอะไรนั่นเองนะ你叫什么名字อันนี้คือฉบับ,บเต็มนะครับจำไว้ดีๆนะฮะถ้าสั้นๆเราเรียกว่า你叫什么จบ你叫什么คุณเรียกว่าอะไรนะครับดังนั้นวิธีการถามก็ถามว่า请问ิเรบกวนถามหน่อย 请问รบกวถามหน่อย你叫什么คุณเรียกว่าอะไรหรือจะเรียกเต็มๆว่า你叫什么名字你叫什么名字ชื่อของเธอเรียกว่าอะไรนั่นเองนะครับเรามาดูนะครับวิธีการตอบเป็นไงวิธีการตอบเราก็ต้องตอบว่าฉันเรียกว่าหัวเจียเมื่อกี้ถามว่า你叫เธอเรียก什么อะไรมีคําว่าเจ้าวเธอเรียกว่าอะไร เราก็ต้องตอบว่าฉันเรียกว่าฉันเจียวาตามด้ชื่อของเราฉันเจียวาสลาวุธิฉันเจียวาสมชายนะฉันเจียว่าธัญพรนะครับวเจ้ฉันเรียกว่าวเจ้ฉันเรียกว่านะครับตามด้วยชื่อของเรานะครับผ่านนะสังเกตดูคําว่าเจ้าสีแดงแปลว่าเรียกเห็นไหมฮะ ชีตของครูอย่างครูอย่างค่อนข้างจะทําสีไว้ให้พวกเรารู้ว่าตัวไหนแปลว่าอะไรเราจะได้แปลถูกเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับคาํา,าว่าเจยวแปลว่าเลี่ยงนะครับต,ต่อไปออฉันเรียกว่า,าชื่อเล่นของฉันเรียกว่านะครับฉันชื่อเล็กเสี่ยวแปลว่าเล็กหมิงย่อามาจากคำว่าหมิงจื่อที่เมื่อกี้ที่เราดูไปแปลว่าชื่อ มิงจือที่แปลว่าชื่อเนาะทีนี้ถ้าบอกว่าเสี่ยวมิงจือมันยาวไปให้เหลือแค่ตัดออกไปจือออกไปให้เหลือแค่ว่าเสี่ยวมิงแปลว่าชื่อเล็กชื่อเล็กก็คือชื่อเล่นนะครับแต่ถ้าชื่อจริงของเราเนี่ยคนจีนเขาเรียกว่าชื่อใหญ่ต้ามิงชื่อใหญ่ชื่อจริงต้ามิงชื่อใหญ่หรือชื่อจริงนะฮะเสี่ยวมิงชื่อเล็กแปลตรงตัวแปลว่าเสี่ยวมิงแปลว่าชื่อเล็กก็คือชื่อเล่นนั่นเองฮะกรณีนี้เขาบอกว่าหัวเสี่ยวมิงชื่อเล็กฉันเนี่ย หัวเสี่ยวหมิงชื่อเล็กของฉันก็คือชื่อเล่นของฉันเนี่ยเจ้ามีกิริยะช่วยเรียกว่าชื่อเล่นของผมเนี่ย,เ,ย,เ,ยเรียกว่าหยางชื่อเล่นของผมเรียกว่าสมชายชายนะฮะหัวเสี่ยวหมิงเจ้าชายหัวฉันเสี่ยวหมิงชื่อเล็กชื่อเล่นเจ้าแจ็คป็นต้นนะครับหัวเสี่ยวหมิงเจ้าเปิ้นตนต้นนะครับต่อไปเราจะถามว่าคุณนามสกุลอะไรสามคำสัส้นๆเลย นีกุยซิ่งเธอนำสกลุลอะไรนีกุยซิ่งเธอนำสกลุลอะไรนะครับนีกุยซิ่งเธอนำสกุลอะไรนะครับคาว่าซิ่งตัวเดียวสีแดงนะสังเกตดูนะซิ่งตัวเดียวแปลว่านมสกุลหนีเธอกุยซิ่งนำสกุลอะไรดังนั้นเวลาเราตอบเราต้องตอบอยังไงเราฟังดูนะครับ เวลาเราตอบเราก็ต้องตอบว่าฉันน้ำสกุลสองคำหัวฉันซิ่งเอาประธานคนคือฉันมาก,ก่อนหัวซิ่งฉันน้ำสกุลปัญญาวิรกูลหัวสิ่งชายวิระเดชคนไทยเรามักจะไปพูดผิดครับทุกท่านครับเรามักจะไปบอกว่าหัวกุยซิ่งชายวิระเดชคนจีนฟังแล้วงงหัวกุ้ยซิ่งฉันน้ำสกุลอะไรวิชัยวิระเดช ฉันนำสกุลอะไรชัยวีลเดชคุณจีนฟังแล้วผมจะไปรู้กับคุณหรือเปล่าเนี่ยคุณนำสกุลอะไรนะดังนั้นเราต้องตอบนะครูหยางบอกแล้วคําว่าซิ่งสีแดงเนี่ยแปลว่านำสกุลฉันนำสกุลมาสองคำฉันนำสกุลหัวซิ่งฉันนำสกุลชัยวิลเดชนะครับผ่านนะครับหัวซิ่งชัยวิลเดชถามว่าเธอนำสกุลอะไรหนี่กุยซิ่งคำว่ากุยซิ่งแปลว่านำสกุลอะไรซิ่งตัวเดียวต่างหาก่ะซิงบราซิลอย่างนั้นอะ แปลว่านมสกุลนะครับนมสกุลฉันนมสกุลหัวซีชัยวลาเดชเป็นต้นนะครับต่อไปเธอละหนีเนอะเธอละหนีเนอะหนีแปลว่าเธอละก็คือเนอะหนีเนอนะเธอละสังเกตดูนะครับวิธีการเรียนประโยคของคุณจีนคือต้องเอาประธานตัวคนมาก่อนเสมอนะฮะเธอนมสกุลอะไรก็ต้องเธอมาก่อนหนีนะฮะมาก่อนเสมอนะครับโอเคเนอะละหนีเนอะเธอละเป็นต้นนะครับ เวลาเราถามว่าเธอกินข้าวอยังอ,อ๋อฉันกินแล้วเธอหล่ะหนีเนอะเธอเธอชื่ออะไรอ,อ๋อฉันชื่อสลาวุธหัวเจ้าฉันเรียกว่าสลาวุธฉันเรียกว่าสลาวุธหัวเจ้าสลาวุธเธอล่ะหนีเนอะหนีเจ้าอะเธอเรียกว่าอะไรเหรออ๋อฉัเรียกาสมหญิงนี่เป็นต้นนะครับต่อไปเราจะถามว่าบ้านเธออยู่ที่ไหนพูดว่าไงนะฮะกรณีนี้อย่างแรกเราต้องไปเรียบเรียงคําว่าบ้านเธอให้ได้ก่อนภาษาไทยเรียกว่าบ้านเธอเอาประทานไปว่าหลังบ้าน ไม่ควรนะเราเป็นคนเราต้องอยู่หน้าปัดหน้าปัดอาหน้าหน้าบ้านสิหนีเชียเต้าเธอมาก่อนไม่มีเธอจะสร้างบ้านได้ยังไงเต้าเธอมาก่อนคนต้องเป็นประธานเธอบ้านหนีเชียจำง,ยง่ายๆนะบ้านเรียกว่าเชียเชียก็คือเชียเหล็กสร้างบ้านนะฮะหนีเชียบ้านเธออยู่ที่ไหนซ้นายาหนอยู่ที่ไหนซ้าย หนาหลีอยู่ที่ไหนเห็นไหมครับนึกถึงเพลงของตึ้งลีชินของเพลงเขียนมิม่มันจะมีมมมท่อนคุบว่าใสายหนาลีเอานิ้วขึ้นมาทีละนิ้วนะฮะใส่ก็หนึ่งนิ้วหนาก็หนึ่งนิ้วหลีก็หนึ่งนิ้วอนะอีกทีหนึ่งนะใส่หนาลีแปลว่าอยู่ที่ไหนใส่หนาลีแปลว่าอยู่ที่ไหนนะครับใสยหนาลีแปลว่าอยู่ที่ไหนแปลตรงตัวครับ คำว่าไส้ตัวเดียวคือสีเขียวแปลแว่าอยู่เห็นไหมครับนาห่เป็นสีแดงแปลแว่าที่ไหนดังนั้นถ้ากรณีนี้บอกว่าอยู่ที่ไหนต้องพูดว่าไส้าหนอยู่ที่ไหนแต่ถ้าบอกว่าอยู่เฉยๆก็ไส้นะบ้นานเธออยู่ที่ไหนหนีเจียบ้านเธอต้องเอาเธอขึ้นก่อนย้ํานะต้องเอาเธอขึ้นก่อนบ้านเธออย่าไปแปลเหมือนภาษาไทยเจียหนีไม่ได้นะต้องเอาเธอขึ้นก่อนคนต้องมาก่อนสิหนีเจียบ้านเธออยู่ที่ไหนไส้ไหน วิธีการตอบก็ต้องตอบว่าบ้านฉันบ้านฉันเคลียร์บ้านฉันนีน่ก่อนฉันต้องมาก่อนเสมอคุยอย่างบอกแล้วว่าคําว่าคนต้องมาก่อนบ้าน我家 m a านฉัน我家บ a านเธอก็ต้อง你家บ้านฉันก็ต้อง,家อง我家 you ่เมื่อกี้คำว่า在哪里แปลว่าอยู่ที่ไหนในเคสนี้เราต้องการแค่คำว่า่ตัวเดียว่ตัวเดียว我家在 m a น s i o n you 我家 บ้านฉันสอยู่我家在นันอยู่ตามด้วยสถานที่ที่เราอยู่เช่นชลบุรี我家在ชลบุรีบ้านฉันอยู่กรุงเทพกรุงเทพภาษาจีนเรียกว่ามะกุ我家在曼谷บ้านฉันอยู่เชียงใหม่我家在เชียงใหม่เห็นไหม我家在สุราธานีเป็นต้นนะฮะ我家บ้านฉัน ไส้สีเขียวแปลว่าอยู่เห็นไหมคะชิดคูยอย่างคูยอย่างค่อนข้างจะทําสีไว้ให้พวกเรานะครับให้พวกเรารู้ว่าตัวไหนแปลว่าอะไรพวกเราจะได้ไปเรียบเรียงประโยคถูกว่าความหมายตัวไหนคืออะไรนะครับต่อไปคําว่าเจ้าที่เมื่อกี้คยอย่างได้เก่งไว้ตั้งแต่แรกว่าเจ้วไม่ได้แปลว่าชื่อนะชื่อภาษาจีนเรียกว่ามินจื่อชื่อภาษาจีนว่ามินจื่อชื่อภาษาจีนว่ามินจื่อนะครับ แต่กรณีนี้เชี่ยวแปลว่าเรียกต่างหากหรือภาษาอีสานเป็นเอินว่าเอิญเอิญนะเจ้าเอิญนี่อย่างเจ้าเอิญไผนี่เธอเรียกใครนะเธอเรียกอะไรเนี่ยตะโกนเรียกอะไรเจี่ยว什么叫เสียงอะไรเรียกนะเสียงอะไรขานออกมาเชี่ยวจีเจี่ยวไก่เรียกคือไก่ขานนั่นเองนะจีเจี่ยวคือก่นนะนี้เป็นตัวนะเชี่ยวนั้นแปลว่าเรียกนั่นเองนะครับพูดตามครูอีกทีหนึ่งฮะเจี่ยวเรียกเชี่ยว เรียกวิธีการใช้ค i, ําว่าเจ้ามีอะไรบ้างมาดูก er, ันอย่างเช่นเธอเรียกฉันหรอหนีเจ้ามาเธอเรียกฉันเหรอหนีเจ้ามาเธอเรียกฉันเหรอหน้าหนีแปลว่าเธอเจ้าแปลว่าเรียกวแปลว่าฉันไหมหรือเหรอมันคือเครื่องหมาย question มามันต้องลงเทตยคำว่ามาดังนั้นกรณีนี้เธอหนีเรียก เจแต่งประโยคที่ละคำนะเราอย่างแรกเราคือเราเขียนเป็นภาษาไทยก่อนแล้วค่อยแปลเป็นล่ามให้กับตัวเองทีละคำเธอภาษาจีนเรียกว่ามีเขียนลงไปเรียกภาษาจีนเรียกว่าอ๋อกูอยากบอกเจ้า,านะเจ้นะฉันภาษาจีนเรียกว่าหัวเธอเรียกฉันหนีเจ้าวัวไม่ลืลยใช้เครื่องหมายคำถามมาเธอเรียกฉันเหรอหนีเจ้าวัวมเธอเรียกฉันเหรอหนีเจ หัวมะเธอเรียกฉันเหรอเห็นไหมฮะคำว่าเจ้าแปลว่าเรียกในภาษาอีสานเป็นเอิญนะครับผมต่อไปเธอเรียกใครเธอภาษาจีนเรียกหนีเรียกเจ้าใครเฉธเธอเรียกใครหนีเจ้าเฉธเธอเรียกใครหนีเจ้าเสธเธอเรียกใครนั่นเองนะเธอเรียกใครหนีเจ้าเฉธเธอเรียกใคร เจ้าแปลว่าเรียกเนาะเสยแปลว่าใคร你叫谁他叫ใครเนี่ยอยาง老师你叫谁？คุยหยางเรียกใคร,นะใค,ยยรคะนะเป็นต้นนะครับต่อไปมาดูคําว่าเตอเป็นการแสดงความเป็นเจ้าของถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ apostrophe s การแสดงความเป็นเจ้าของแน่นอนครับ apostrophe s ต้องตามหลังประธานทันทีแน่นอน apostrophe เตอก็ต้องตามหลังประธานทันทีอย่างเช่นของฉันคนไทยเราเรียกว่าของฉัน ดังเอา apostrophe เตอร์มาก่อนแล้วเอาประธานไปไว้ข้างหลังแต่สําหรับฝรั่งกับคนจีนต้องเอาฉันและตามด้วยคําว่าของฉันและตามด้วยคําว่าของอย่เช่นดูนะครับของฉันเรียกว่า我เตอสังเกตดูนะครูหยางโยงลูกศรไปทางเตอนะฮะดังนั้นต้องอ่านฝั่งซ้ายก่อนฝั่งซ้ายคือประธาน我เตอของฉันของเธอ你เตอของเธอของเขา他เตอของเขา ของใครเหรเดของใครเเดสังเกตดูนะครับเต๋อคือ p o ส t r o p ฟีของฉันก็หัว a p ส s อฟีเต๋ของฉันทันทีแต่คนไทยเรียกว่าของนางเอาเตอเนี่ยฝั่งเตอเนี่ยมากว่างฝั่งขวามาก่อนจริงๆไม่ถูกนะฮะในส่วนของภาษาจีนนะแต่ไทยนะถูกแล้วแต่ถ้าเป็นเวอร์ชั่นจีนต้องออกประธานคือฉันมาก่อนหัวเต๋ของฉันของเธอหนเตงดของเขาท่าเดของเขาของใครเหรเ เป็นต้นนะครับดูมาดูตัวอย่างนะบ้านของฉันบ้านของฉันครูยางพูดย้ําตลอดครับของฉันต้องมาก่อนประธานต้องมาก่อนและตามด้วยคําว่า apostrophe the ของฉันก็ฉันมาก่อนหัว apostrophe the ของฉันอะไรของฉันบ้านของฉัน我的家บ้านของฉันต้องเอาของฉันก่อน我ตอะไรของฉันบ้าน家นั่นเองนะฮะ我的 เชียนั่นเองนะครับา来一次นะครับของฉันถ้าบ้านของแม่ก็ต้องของแม่มาก่อนแม่ของแม่แม่อะไรของแม่บ้านไงเชียแม่อเชียนั่นเองนะครับเราไ่ดูประโยคหนึ่งอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับพ่อของฉันก็ต้องเอาของฉันขึ้นก่อนอีกเช่นเคยของฉันก็ของฉันอะไรของฉัน 爸爸พ่อของฉัน我的ของฉันมาก่อนอะไรล่ะป้าป๋าพ่อของฉันแน,น,น่นะึงนะวอเดบาบานะ我的爸爸我的家我的โทรศัพท์มือถือของฉันเป็นต้นนะครับเป็นไงบ้างครับพวกเราเรียนแล้วเข้าใจไหมเข้าใจไหมเข้าใจหรือว่าไม่เข้าใจสามารถคอมเมนต์ให้ครูนิดนึ่งนะท่านไหนที่มาเรียนแล้วช่วยชี้แนะครูนิดนึงค้วยอย่างคะ่ะ มาเรียนแล้วการแนะนําตัวเองเข้าใจหรือไม่เข้าใจช่วยคอมเมนต์ให้ครูนิดหนึ่งนะครับสําหรับท่านไหนที่เพิ่งมาใหม่ย,ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามและที่สาคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสำคัญมากๆเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ทันเหตุการณ์นะครับสาหรับคนไหนที่ต้องการซื้อชีตของครูหยางเป็นไฟล์ pdf นะฮะทั้งหมด8บท8บทนะพี่น้องชาวติดต่อ,อทั้งหลายที่เนี่ยที่เรียนกับครูหยางอยู่ก็สามารถซื้อได้ทักมานะทักมาหาครูหยางได้เลยนะฮะเดี๋ยวครูหยางจะบอกว่า ้องสั่งซื้อ,อยังไงนะครับทั้งหมด8บทเป็นไฟล์ PDF นะฮะคุณอย่างส่งเป็นไฟล์ PDF พวกเราราคา59บาทแค่นเงีงราคา59บาทท่าไหนสนใจสามารถสั่งซื้อได้นะครับขอบคุณมากๆนะฮะสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ